เป็นหยังคือเลือกบักฮุ่งฮอนแลนด์ครับผม
สำหรับ สำหรับผมเลยผมคิดว่า อั่น พืชแต่ละอย่างที่ปลูกมา คันจะเทียบ เปรียบเทียบในหลักปีแล้วอะครับ อ่า รายรับ รายรับมัน มันบักหุ่งฮอนแลนด์ผมมองว่ามัน มันได้หลายกว่า
ได้หลายกว่า
<laughs> ได้หลายกว่าแล้วก็คุ้มค่าในระหว่างปีนั้นน่ะครับ
ครับ
มันก็ ก็เลยเป็นพืชที่ผมตอบโจทย์ว่าเป็นยึด ยึดเป็นพืชหลักอะครับ พืชรองก็จะมีข้าวโพดแหน่ มีหยังแหน่
ตอนตอนนี้เอ่อพี่ต่อปลูกมาจักปีแล้วนะครับ
อันนี้เข้าปีที่ห้าครับ
ปีที่ห้า
ครับผม
ก็คืออ่าในห้าปีนี้เหมือนกับว่าเฮาเฮากำไรทุกปีบ่ครับ
แม่นแม่นครับ จะ จะมีแค่ปีแรกครับที่ตั้งใจเฮ็ดแล้วก็มือใหม่เลยครับ พลาดแล้วก็เจ๊ง แต่ว่าเฮ็ด
อ่า
เฮ็ดแค่สองไร่ครับ
ก็คือแบบ
เฮ็ดแค่สองไร่หลังบ้าน
แบบขาดทุนแบบแบบพับเสื้อเมื่อเลยบ่
แม่นครับ บ่ได้อิหยังจักบาทเลย <laughs> คือจมเลยครับ มันเฮ็ดอยู่บุรีรัมย์พร้อมครับตอนนั้น แล้วทีนี้น้ำก็เบิด
อ๋อ ครับ
พายุก็เข้า ต้นก็ช็อก ความรู้ก็บ่มี อิหยังเป็นหยังแต่ละอย่างก็บ่รู้จัก
อืม
ถามเขาเขาก็ตอบให้อยู่ แต่ว่าเราก็บ่เข้าใจ
ครับ
มือใหม่แรงครับ
ถือถือว่าเป็นประสบการณ์ปีแรกเนาะหลังจากนั้นมา
แม่นครับ หลังจากนั้นมาก็เริ่ม เริ่ม เริ่มศึกษาเขาครับ
กินเรียบ นะครับ
<laughs>
แล้วก็ปีล่าสุดนี้ก็ถือว่าทำกำไรได้เยอะๆมากๆนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแนวคิดสำหรับพี่ต่อเนาะ
ครับผม <chuckles>
คือคือแต่ก่อนนี่ก็เคยเฮ็ดอย่างอื่นมาแม่นบ่ครับ
ก็แต่ก่อนคันว่าเป็นพืชเกษตรก็เฮ็ดกับอ้ายครับ ก็มีปลูก ปลูกมัน ปลูกแคนตาลูปนำ แต่ว่าหลักหลักก็จะเป็นบักหุ่งครับ หลังจากที่อันนี้มา
ครับ
หลังจากที่ออกมายึดเกษตร อาชีพเกษตรแล้ว ก็สิมีหลักหลักก็เป็นบักหุ่งตลอดเลยครับ ตั้งแต่ออกมาเลย แต่ว่าก็มีพืชเสริม
อ่า แล้วก็เป็นบักฮุ่งฮอนแลนด์อย่างเดียวเลยบ่ครับ
แม่นครับ เป็นหลักเลย เป็นบักหุ่งฮอนแลนด์เป็นหลักเลยครับ
อื ม แบบถ้าสมมุติว่าเราอยากปลูกนี่คือตลาดขายนี่ยากบ่ครับ
จริงจริงตลาด ตลาดขายนี่ก็บ่ยากครับ ส่วนมากเขาจะ ผมยึดหลักอย่างเดียวเลยคือว่าคันของงามของดี แดง น้ำหนักได้อันนี้ แม่ค้าแล่นเข้าหาเลยครับ แต่ว่าก็ต้อง
อืม
ก็ต้องเบิ่งที่ปริมาณในการปลูกครับบางครั้งผลผลิตงามอีหลี
ครับ
รูปทรงดีอิหยังทุกอย่างมันเนียบจริง แต่ว่าผลผลิตเวลาออกขายแต่ละเที่ยมันได้ประมาณแค่ห้าร้อยหกร้อยโลจั่งซี้ครับ มันก็ไปตลาดใหญ่บ่ได้
อ๋อก็คือก็คือถ้าถ้าจะเหมาะนี่พี่แนะนำจักไร่ดีครับ
อ่า จริงจริงเป็นสิบไร่จะดีครับ แต่ว่าให้คันตีเฉลี่ยก็คือออกได้เที่ยละสามตันจั่งซี้ครับ สามตันขึ้นจั่งซี้ครับ
ครับก็คือให้มันพอเที่ยวหนึ่ง
แม่นครับ ประมาณสองพัน สองพันต้น หรือว่าพันแปดร้อยต้น อย่างแปดไร่นี่ก็ได้ คันว่าผลผลิตทุกต้นมันได้ส่ำกัน
ครับหรือ
แต่ว่ามันก็จะหมิ่นหมิ่น <chuckles>
หรือเรารวมกลุ่มกันจั่งซี้สิสิเหมาะเนาะ
แม่นครับคันรวมกลุ่มกันสิบขึ้นจั่งซี้ สิบไร่ขึ้นจั่งซี้ก็ออกได้เป็นคันครับ
ครับ
มันก็ว่าเป็น แม่ค้าเขาจะมันจะมีอำนาจต่อรองกับแม่ค้าหลายขึ้นนะครับเพราะว่า
อืม
เวลาแม่ค้ามาเอาเขาก็มาเอาได้เต็มจำนวนที่เขาต้องการที่จะกลับไปเพราะคุ้มค่ารถคุ้มค่าลังคุ้มค่าโฟมจั่งซี้ครับ
ครับบัดนี้ไอ้
แต่ว่าคันมันน้อยเกินมันก็บ่ได้
ธุรกิจตัวนี้มันเป็นเงินสดเลยอยู่บ่ครับ
อ่าจะมีอยู่สองแบบอะครับจะมีแบบว่าเงินสดก็มีคือแบบจ่ายจ่ายของก่อนขึ้นสวนเลย
ครับ
ก็คือมาหน้าสวนปึ๊บขขนของขึ้นปึ๊บจ่ายตังค์เลยก็มีส่งน้ำหนักไปแล้วมีอีกแบบหนึ่งก็คือว่าแม่ค้าแม่ค้าแบบว่าบิลต่อบิลครับบิลนี้มาบิลบิลเราก็ได้บิลก่อนจั่งซี้ครับ
ครับ ครับก็คือเอาเอาบิลนี้ลงไปได้บิลที่แล้วมา
แม่นครับ ครับ หลักๆอะตลาดก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับอ่าคันว่าเป็นแม่ค้าประจำขายกันมาหลายปี
ครับ
เขาก็สิมีบ่บ่ได้เอิ้นว่าดองเงินนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการหมุนตามรอบ
ก็อ่าหนึ่งรอบบิลว่าซั่นเถาะ
ครับ แม่นครับก็คือเราเราได้เงินใช้ตลอดแต่ว่าเราจะได้บิลถัดมาจากนั้นซื่อซื่อครับ
นะครับ ครับอืม
ก็ส่วนมากแม่ค้าจะเป็นประมาณนี้แต่ว่าถามว่าแม่ค้าเงินสดอะมีบ่มีคือกันครับแต่ว่าในกรณีเงินสดเนี่ยมันก็มีข้อเสียอยู่หลายอย่างคือกันครับบางครั้งเขาก็ฟิกซ์ของเกิน
ครับ อืมๆ ครับก็คือแบบคัดไซซ์คัดอิหยังจั่งซี้เป๊ะๆเลยจั่งซี้เนาะ
<laughs> ฟิกซ์ของเป๊ะแรง แม่นครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องเนียบแต่ว่ามันก็แลกมากับเงินไวครับบางคนเขาก็มักทางนั้นบ่ค่อยมีปัญหาดีครับแต่ว่าของผมแล้วก็อาจจะมีย่นย้วยกันแหน่จั่งซี้ครับ
ครับ อืม ครับ
มันก็แล้วแต่ครับเพราะว่าจริงๆก็เป็นไปได้เงินสดก็ดีครับแต่ว่าคันดองได้ก็ขอให้ดองบ่โดนครับ
ครับอัน
ประมาณบ่เกินสามสี่มื้อก็จ่ายบิล
อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเออของเรางามแล้วก็จำนวนที่ถึงเนาะตลาดบ่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับครับ แม่นครับตลาดก็หลายครับมันบ่แม่นเฉพาะในในนี้พร้อมครับหลายหลายอยู่
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ